ครับสวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ เป็นภาพแนวตั้งครับ ด้วยเหตุว่าทำภาพแนวนอนจะมองไม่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 ได้ถนัดนะครับ ด้วยนี่เป็นพิมพ์ไสยาสน์ พิมพ์ไสยาสน์นี่สร้างครั้งแรกเลยนะครับ เป็นวาระยุคต้นของเจ้าประคุณสมเด็จโตครับ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บรรจุเจดีย์สามองค์ข้างพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ถวายกับสามพระองค์ชายนะครับ พระองค์เจ้าปาลกวงศ์ณอยุธยา พระองค์เจ้า ท่านนราเทเวศ พระองค์เจ้านเรศโยธี พระองค์เจ้าชายนะครับ เสนีบริรักษ์ ต้นสกุลเสนีวงศ์ณอยุธยา เป็นพระพิมพ์ไสยาสน์นะครับ เป็นพิมพ์แรกที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านสร้างนะครับ แต่ใครจะรู้บ้างว่าหลังจากวาระต้นที่สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จโต ซึ่งท่านยังเป็นพระลูกวัดนะครับ ท่านสร้างพระพิมพ์ไสยาสน์พิมพ์นี้แล้วนะครับ พระพิมพ์ไสยาสน์นี้เป็นปรากฏเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ที่เป็นแนวนอน นะครับ เป็นพิมพ์ที่เป็นแนวนอน เพราะฉะนั้นการจะคล้องสวมใส่นะครับ ไม่เป็นที่ปรากฏนิยมตั้งแต่ครั้งที่เจ้าพระคุณท่านสร้างนะครับ แต่เป็นพิมพ์ที่สมเด็จโตท่านสร้าง บรรจุไว้ในทุกกรุนะครับ ในทุกกรุที่ท่านบรรจุกรุนะครับ จะมีพระพิมพ์ไสยาสน์ ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าในเจตนามุทิตาจิตแห่งความกตัญญูตาธิคุณของเจ้าประคุณสมเด็จโต สร้างถวายบุญแด่โยมมารดา ในยามที่โยมมารดาคลอดท่านมานะครับ ด้วยความยากลำบากเลี้ยงดูท่านตั้งแต่ท่านกำเนิดมาที่วัดสตือครับ พระพิมพ์ไสยาสน์นี้ต้นแบบนะครับ เป็นพิมพ์ไสยาสน์จากวัดราชโอรสนะครับ ซึ่งสร้างแล้วก็ อยู่ในพระวิหารวัดราชโอรสครับ บางขุนเทียนนะครับ เขตบางขุนเทียนจอมทองนะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์ไสยาสน์นะครับ จึงเป็นพิมพ์ที่ปรากฏอยู่ในทุกกลุ่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่บางขุนพรหมนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่วัดสตือ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่กัลยาณมิตรนะครับ กลุ่ วัดกลางคลองข่อย กลุ่พระพุทธบาทนะครับ สระบุรีท้ายวัดพระพุทธบาทนะครับ ถ้ำสิงโตนะครับ หรือจะเป็น กลุ่นะครับที่ วัดอินทรวิหารทั้งสามกลุ่นะครับ จะเป็นกลุ่บ่อน้ำมนต์บ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับ หรือจะเป็นกลุ่ที่พระนาภีพระสะดือพระสะดือนะครับ ที่สะดือของพระยืนอุ้มบาทนะครับ ที่เจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างหลวงพ่อโตไว้นะครับ ได้แค่ได้แค่ครึ่งพระองค์แล้วท่านก็ สิ้นชีวิตตักสายมรณภาพนะครับ บนศาลาการประเรียนหลังเก่าวัดอินทรวิหาร หรือจะเป็นกลุ่ที่พระบาทนะครับ ซึ่ง เจ้าคุณนะครับเจ้าคุณสืบนะครับ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารนะครับพระโสพลธรรมวงศ์ได้ทำการบูรณะพระพุทธพระบาทนะครับเพื่อถวายฐานบัวรองรับก็เจอกรุที่วัดที่พระพุทธบาท นะครับที่พระพุทธบาทซึ่งอาจจะถวายฐานบัวรองรับที่วัดอินทรวิหารนะครับอีกทั้งในวาระเดียวกัน สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับก็ได้มีการบูรณะ บ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับที่วัดอินทรวิหารก็มีการที่จะ บูรณะนะครับ สมเด็จโตท่านบรรจุ ไห พระสมเด็จวัดระฆัง สี่สิบเจ็ด องค์นะครับก็ได้ปรากฏพบขึ้นที่อาการบูรณะบ่อน้ำพระพุทธมนต์เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกกรุนะครับมีการบรรจุพระสมเด็จ พิมพ์ไสยาสน์ ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกตั้งแต่การสร้างพระสมเด็จ ในวาระแรกเริ่มปฐมแห่งการสมเด็จสร้างพระพิมพ์สมเด็จนะครับ และด้วยเป็นพิมพ์ที่เป็นเป็นองค์นอนนะครับ การคล้องการบูชาทั้งหลายนะครับตั้งแต่สมัยโบราณมาก็ความนิยมก็จะไม่เท่ากับพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการสร้างวาระแรกนะครับ พิมพ์นี้ทราบว่ามีสามบล็อกนะครับ มีสามบล็อก นี่นี่คือส่วนหนึ่งนะครับให้สังเกตที่ท้ายนะครับให้ให้สังเกตที่ท้ายราวนมเนี่ยครับครับตรงที่ซอกรักแร้นะครับจะมีเม็ดติ่งขึ้นมากับพิมพ์นี้จะมีติ่งอันนี้จะมีหมอนหนุนนะครับ หมอนรองพระกรนะครับ ครับหมอนรองพระกรครับอันนี้จะเป็นมีติ่งขึ้นมาครับ แล้วถ้าพิมพ์ต่อไปครับ ครับเดี๋ยวขอคุณปิติศักดิ์ได้ ขยายขยายพิมพ์ครับพิมพ์ที่สองนี้จะไม่มีติ่งนะครับติ่งนี้จะไม่มีนะครับแต่หมอนรองพระกรยังมีอยู่ครับ ครับผม ครับและพิมพ์ที่สามครับ ครับสามนี่มีติ่งบางๆนะครับและองค์ก็จะบางลงด้วยครับ องค์บางลงกว่าเยอะเลยครับและติ่งก็จะบางลงแสดงให้เห็นว่าการสร้างพิมพ์แต่ละครั้งแต่ละพิมพ์ทรงที่บรรจุกรุ การจะสร้างพระพิมพ์เดียวเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเชื่อว่าจะมีพิมพ์อาจจะมีพิมพ์มากกว่านี้อีกครับแต่ที่ปรากฏให้เราเห็นนี่มีสามบล็อกแล้ว ครับ เนื้อพระจะเป็นเนื้อปูนหินนะครับ ครับเนื้อปูนหินผสมกับอิทธิธาตุมงคลของเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับซึ่งในขณะนั้นท่านยังเป็นพระลูกวัดยังเป็นพระสามัญนะครับยังไม่ได้ขึ้นอัสมณศักดิ์ยังไม่ได้ขึ้นพระราชาคณะนะครับ ครับ ครับอิทธิธาตุมงคลนะครับผงวิเศษนะครับตลอดทั้ง การผสมมวลสารนะครับเนื้อละเอียดมากครับ เนื้อชุดนี้ละเอียดมาก ครับและจะไม่มีส่วนที่อาจจะเป็นปูนอาจจะเป็นเนื้อที่ว่าอศิลาที่คุณสิ่งใดที่เป็นหยาบครับผงทองคำจะมองเห็นจำนวนมากเลยนะครับผมทองผงทองคำ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราจะขยายกล้องขยายให้มีกำลังสูงขึ้น เพื่อท่านจะได้เห็นเนื้อในครับ ครับขณะนี้เราได้ซูมภาพขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้เห็นเนื้อในได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ว่าการผสมมวลสารของ พระสมเด็จวัดระฆังในยุคต้นนะครับ แม้แต่ในยุคต้นที่เริ่มสร้างนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ ในสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุคที่ ศาสนาพุทธนะครับ วัดวาอารามในพระนคร นะครับ กรุงรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์สร้างมากที่สุดนะครับ นอกจากที่ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงสร้างเองแล้ว ท่านยัง ปวารณาให้หลายๆท่านได้ร่วมสร้างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระยานิกรบดินทร์นะครับ เจ้าสัวโตนะครับ สร้างวัดกัลยาณมิตรนะครับ หรือจะเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์นะครับ สร้างวัดประยุรญาติ สร้างวัดประยุร ประยุรวงศ์นะครับ เชิงสะพานพุทธนะครับ หรืออย่างแม้แต่ว่า พระราชมารดาพระมารดานะครับ ไม่ใช่พระราชพระพระมารดาของ สมเด็จ เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น ภรรยาของ สมเด็จเจ้าพระยาประยุรวงศ์ นะครับ ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จเจ้าพระยา ศรีมหาสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ท่านก็ ท่านก็ภาวนาให้สร้างวัดนะครับ และท่านทรงพระนามว่าวัดอนงคารามนะครับ วัดพิชัยญาตินะครับ หลายๆ หลายๆวัดนะครับ สร้างในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ เฉลิมฉลองนะครับ ตลอดทั้งอภิบาลนะครับ พระพุทธศาสนาไว้อย่างเป็นที่ยิ่งยวดนะครับ ในรัตนโกสินทร์ครับ ครับ เนื้อที่ท่านเห็นนะครับ เป็นพระที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านได้สนองนะครับ ได้สนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยครับ ในการที่จะเสริมสร้างนะครับ พระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไปนะครับ ให้ถึงพุทธทำนาย ห้าพัน ปี พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นครับ มองเห็นครับว่าเนื้อในนะครับ เนื้อหามวลสารครับ ควบแน่นด้วยอิทธิธาตุมงคล ที่ท่านบรรจุไว้ครับ เพื่อให้ผู้ครอบครองบูชานะครับ ได้เจริญอยู่ในศีลสมาธิทานปัญญาบารมี สืบไปชั่วกาลนาน เราเห็นได้ครับ นี่ครับ เหล็กไหลไพรดำครับ ชัดเจนเลยครับเป็นเศษเสี้ยนเลยนะครับ ครับ แล้วดูนี่ครับ นี่ครับนี่คือส่วนของเนื้อนะครับเนื้อหามวลสารซึ่งเป็นพระกรุนะครับ พระกรุที่บอกได้เลยว่าถ้าอายุในขณะที่ท่านสร้างยุคต้นก็ต้องเป็นพระกรุของทางล้านนาลำพูนนะครับ ที่ท่านได้จาริกแสวงบุญขึ้นไปนะครับปลีกวิเวกแล้วก็ไปศึกษาพระธรรมไปศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานนะครับโดยที่ตัวท่านไปเองแล้วก็ไปกับพระเถราจารย์ของท่านนะครับคือ ขรัวตาแสงวัดมณีชลขันธ์ครับ เนื้อหามวลสาร
นุ่มชัดเจน
หนึกนุ่มชัดเจนครับ ชัดเจนหนึกนุ่มชัดเจนและการประสานนี่เราต้องยอมรับว่าแม้จะยังไม่ได้ใช้ตังอิ้วนะครับ แต่การใช้กล้วยน้ำข้าวสุกนะครับ แล้วก็อิทธิธาตุตลอดทั้ง น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำ น้ำเชื่อมน้ำผึ้งเคี่ยวนะครับก็เป็นมวลสารที่ทำให้การ เกาะติดยึดแน่นของมวลสาร สามารถผ่านมาได้การเวลากว่าร้อยร้อยกว่าปีครับ ร้อยเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับถ้าพูดถึงในในกรณีของ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด
ก็ร้อยเก้าสิบ
ต้องถึงร้อยเก้าสิบนะครับ
ร้อยสิบร้อยเก้าสิบปี
ครับต้องถึงร้อยเก้าสิบปีครับ ต้องถึงร้อยเก้าสิบปีเพราะในขณะที่ท่านสร้างนั้นท่านท่านมีพรรษาเพียงสามสิบ สามสิบเจ็ดเท่านั้นเอง
เจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปีครับท่านเกิดสองสามสามหนึ่งครับ สามสิบเจ็ดปี แต่สมเด็จโตท่านท่านอัจฉริยภาพในด้านภาษาอักขระนะครับการเทศนาท่านสามารถเทศนาได้ ทั้งสำเนียงทั้งภาษาของรามัญล้านนานะครับพุกามพม่านะครับสปปลาวนะครับหรือแม้แต่เขมรนะครับแม้แต่ภาษาเขมรนะครับท่านก็สามารถเทศนาได้ด้วยการเรียนอักขระบาลีของท่านนะครับ
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ